มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อและพี่ได้ถูกใจหนูพ่อมอง
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ คลิปนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งโรงงานนะครับ ที่ผมเคยได้มาถ่ายนะครับ ตอนนี้ผมก็ ขึ้นของเสร็จเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมกำลังจะออกนะครับเนี่ย แม่งคือจอดตรงนี้นะ ยังไหนน้องนี่นะ เป็นเกียร์ได้วะ เอ้วป้า เดี๋ยว รอให้รอพอบอกนะครับ มีรถมอเตอร์ไซค์เด็กหน่อยนะครับ ต้องพุ่งนะครับเนี่ย เพราะพุ่งนี่ได้ถอนต่อได้ง่ายๆนะครับ ได้รับสัญญาณมือแล้วครับผมกวักมือแล้ว สับมือแล้วเราไปอย่างเดียว อึบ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  นี่ครับเรียบร้อยนะครับผม ได้ล่องนะครับได้ล่องได้ล่องท่านผู้ชมนะครับ ก็ ผมสวัสดีไปแล้วว่างั้น นะครับ เอาแป้งไปลง โรงงานผงชูรสครับ ท่านผู้ชม นะครับ อยู่อยุธยานะครับ ก็มีหลายคันอยู่ครับ มีรถ เสียคิมด้วยนะครับรถสาราชนะครับ พอดีไม่ได้ถ่ายนะครับก็เลยแกเข้าไปก่อน พอแกมานะครับ เบรกปกติตรงนี้จะเป็นทางที่แบบยูเทิร์นเลยนะ เป็นทางยูเทิร์นเลยนะครับ ข้ามไปเลยนะครับ แต่ตอนนี้เขาจะไปเห็ดหม่องยูเทิร์นไว้ใส่บุเนี่ย แหมมันเนี่ยดันง้อขึ้นไปอีกท่านผู้ชม เกียร์3ครับ ต้องหนีนะครับท่านผู้ชม <laughs> ว่าหนีว่าได้ครับ เพราะว่าอยู่ตั้งหลังหลายคันอยู่นะครับ ที่ผมไล่เห็นว่าคันนี่6 คัน นะครับผม6 คัน 6 คันก็รวมของผมนะครับเป็น6 คัน ไม่รู้ว่าจะได้ลงวันไหนนะครับแต่ของผมลงพรุ่งนี้นะครับ เอกสารมาแล้วพร้อมแล้วนะครับพร้อมจวดนะครับ อันนี้มุ่งหน้าขึ้นไปอำเภอสหัสขันธ์นะครับนี่ ผมต้องหาทางยูเทิร์นกลับนะครับท่านผู้ชม ป่ามันหลายครับพี่น้องนะครับ ไปถ่าเอาตั๋วตั้งแต่5 โมง จนฮอดเดี๋ยวนี้กี่โมงแล้วนะ เกือบบ่าย 2 บ่ายโมง 44 นาที โอ้สนุก ใส่เนาะอยู่เทื่อไหนบอย ไม่ดันกันไปไกลแต่เนาะ ได้ล่องครับได้ล่องผมได้ไปต่อครับท่านผู้ชม <laughs> ไม่ว่าจะงานใกล้งานไกลนะครับ ถ้าได้เรียนอยู่ว่าเศร้านี่ก็ เงินมันก็ฟูไว้ครับมันก็ถึงแม้ได้น้อยแต่ก็มันก็ได้อยู่นะครับ ได้บางเที่ยวก็ได้น้อยบางเที่ยวก็ได้มากนะครับบางเที่ยวก็ 2,000 เที่ยวก็ 3,000 นะครับ มันก็แล้วแต่สถานการณ์ครับแล้วแต่งานใกล้งานไกลนะครับแต่ว่า โอ้รถคันนี้ก็งามเลยสีเขียวท่านผู้ชม โอ้โหมีของแต่งด้วยนะ โอ้ยูเทิร์นนะครับ แต่ผมขอยืนเลน2เลยนะครับท่านผู้ชม ธรรมดายืนเลน3หมดเหรอเมื่อนั่นน่ะเกรงใจสิดินี่ เดี๋ยวเบื้องทางขวาแล้วมันกว้างอยู่ไหม นี่ครับตรงยูเทิร์นมันกว้างอยู่ ยูเทิร์นกลับมาแล้วหันหน้าเข้ากาฬสินธุ์ครับท่านผู้ชมบัด งามเลยว่ะรถสีเขียวอ่ะ จำเลยวะ อีซูซุนะครับท่านผู้ชม อยากได้เด้ เริ่มแล้วนะครับเริ่มอยากได้รถแล้วโอ้ยมีเงินมีทองบ่วะ ขยันเท่านั้นครับท่านผู้ชมนะครับ ความขยันนะครับ จะทำให้เราไม่อดตายนะครับ ไปอยู่ไสก็ได้นะครับ ถ้าเรามีความแบบ ผมเชื่อนะครับท่านผู้ชมเชื่อว่าคันเราแน่วแน่กับสิ่งใดที่เราเฮ็ดอยู่เนี่ย ผมเชื่อว่ามันต้องมีสักวันนะครับ นะครับ คือแบบบางคนน่ะหัวเราะผมนะครับ หาว่าผมเว้าแบบสิว่าจั่งใดอะเว้าแล้วมึงสิเฮ็ดได้หรืออะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ มึงจริงจังเกินไปนะครับ ผมเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งนะครับ คือถ้าผมจะทำอะไรนี่คือผมแน่วแน่มากเลยครับ คือผมตั้งใจนะครับ ตั้งใจที่จะเอาให้ได้นะครับ จะเอาให้ได้ จะทำให้ได้นะครับ เหมือนอย่างที่ผมบอกกับลูกกับเมียว่า ผมต้องเลี้ยงดูเขาให้ได้จั่งซี้ล่ะท่านผู้ชม ผมต้องมีให้ได้นะครับ ผมจะไม่ทำให้ลูกเมียต้องลำบากนะครับ แล้วก็จะทำให้พ่อแม่ต้องภูมิใจในตัวผมให้ได้นะครับ นี่คือสิ่งที่ผมแน่วแน่แล้วก็ตั้งความคิดความหวังผมนี่คือจุดนี้อยู่เสมอนะครับ คือผมจะสร้างขึ้นแบบค่อยๆเฮ็ดขึ้นไปทีละน้อยละน้อยแหมท่านผู้ชม บางทีห่าลางเที่ยเว้าให้พ่อให้แม่เจ้าของฟังนี่เลายังหัวเราะผมเลยนะครับ เลาว่ามึงอย่ามาคุยเลยว่าจั่งซี้เลยนะ <laughs> อย่างที่ผมตั้งใจไว้ก็คือนี่ อย่างถ้าผมมีนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมตั้งใจก็คือตอนนี้ก็คือผมต้องมีรถเกี่ยว2คัน ผมต้องมีรถดั้ม2คัน มีแมคโครคันหนึ่ง แล้วก็คันบุญพาวาสนามี ผมต้องมีเทรลเลอร์อีกคันหนึ่งนะครับ นี่แหละ คือความตั้งใจของผมนะครับ ถ้าเฮาแน่วแน่กับสิ่งใดสิ่งใดสิ่งหนึ่งเฮาก็ต้องเฮ็ดให้มันได้นะครับ ปกติจะเลี้ยวขวานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาปิดยูเทิร์นนะครับ เขาทำเป็นเกาะกลางมัน ผมต้องได้ไปยูเทิร์นขึ้นไปพุ่นน่ะเกือบฮอดโรงแป้งเอเชียพุ่นน่ะ อันนี้ผมเลยสิเบิ่งเวลาแล้วนะครับ มันผ่าเมืองได้อยู่นะครับ ผมจะผ่าเมืองออกไปนะครับ เพราะว่ามันยังไม่ติดเวลามันเพิ่งจะบ่ายโมง50นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถแมคโครเล็กแมคโครน้อยนะครับแมคโครเก้าแมคโครห้างนะครับก็ตามเถอะ นะครับ แมคโครเก่าแมคโครห้างก็ตามว่าแต่ผมมี นะครับ แล้วก็ทุกอย่างนี่ต้องไม่มีงวดนะครับ คือบอกมีอยู่แต่มีได้แค่ เล็กๆน้อยๆนะครับกะว่ามันสิเลี้ยงเขาได้นะพี่น้องนะครับ อย่าเอาให้มันแบบ จำเข้าเจ้าของ อันนี้ผมบอกเจ้าของนะครับผมจมให้เจ้าของนี่แหละสอนเจ้าของ นะครับสอนเจ้าของสอนเจ้าของให้พี่น้องฟังน้ำ <laughs> แนวใดของเจ้าอีกเดี๋ยว สอนตัวเองให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ ตอนนี้ผมมีแล้ว1 2 3อย่าง4อย่างกับรถไถ นะครับที่ขาดอยู่ตอนนี้ก็คือ ผมต้องเอารถดำมาอีกคันหนึ่ง นะครับกับแมคโครอีกคันหนึ่ง ที่ขาดอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมครับบอกไว้เลย เดี๋ยวมาติดตามชีวิตผมดูว่า จะล้มละลายหรือว่าจะรุ่ง <laughs> เจ้าระวังล้มละลายเด้อเสียขึ้นมามึงระวังล้มละลายเด้อ เอาคักๆก็ท่าน ผมบอกว่าผมไม่กลัวนะครับ เพราะว่าผมเอาของทุกอย่างมาคือ มันหาได้ไหมท่านผู้ชมนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างคือมันหา อย่างผมซื้อรถเกี่ยวมาอย่างนี้นะครับ บอกเลยว่าผมไม่ได้เดือดร้อนน้ำค้างวัดมันนะ มันจะเลี้ยงของมันอยู่นั่นแหละนอกจาก มันจะเลย3-4 ปีไปนี่กันมันห่างมานี่แม่นอยู่ครับ จังหวะนั้นเนี่ยผมจังสิขึ้นยากขันมันบ่เบิดงวดอ่ะ แต่ผมมีวิธีแก้ของผมอยู่นะครับผมก็เตรียมที่จะรับมือกับตรงจุดนั้นอยู่แล้วนะครับ เตรียมที่จะรับมือ ไอ้ตรงจุดนี้อยู่แล้ว นะครับคือผมต้องหาเงินไว้หลายๆ คือตอนนี้แหละ ผมมาคิดดูแล้วอายุ40 ปีนี่ผมต้องได้เซาขับรถนะครับ ตอนเหลือเวลาอีก8 ปีนะครับคือเวลาสร้างของผม ตอนนี้ผม32นะครับ32 ปี นี่ครับผมก็จะเข้าเมืองนะครับนี่ครับเลยหนาเรียนจำมาเหมือนกันเห็นบ่ นะครับ เส้นนี้จะเป็นเส้นสหัสขันธ์นะครับท่านผู้ชม มา ก็หอมปากหอมคอนะครับท่านผู้ชมเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวสิมาเว้า ความนั้นความนี้ให้ฟังอีก <laughs> หลายๆเรื่องหลายๆเล่านะครับ ก็ หวังว่า อาจจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับผู้ใดที่ท้ออยู่นะครับก็ฟังคลิปผมนี่แหละ ฟังคลิปผมฟังอันนั้นอันนี้แล้วก็เอาไปไตร่ตรองลองเบิ่ง นะครับ เพราะว่าแต่กี้ผมก็เริ่มต้นจากศูนย์คือกันแหละพี่น้องนะครับ ผมก็เริ่มต้นจากที่ไม่มีอะไรเลยนะครับ ตั้งแต่หนีคดีหัวซุกหัวซุนอยู่พุ่นพี่น้องเว้าซื่อซะ หนีคดียานี่แหละเว้าตรงๆโลดแต่ทุกวันนี้เอาไข่ปากข่อยก็คายถิ่มเลยเว้าซื่อ ไม่เอาแล้วครับ อดีตก็คืออดีตนะครับ แต่ทุกวันนี้มันผ่านมาแล้วครับ เราต้องอยู่กับปัจจุบัน นะครับ เอามันตรงไปเลยบ่วะ นะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ